ครับ ได้ยัง อ่ะพ่อให้รางวัลนะ โอ้นะบนนะนี่นะครับผมกอดหน่อยลูกกอดไปลง ลง อืมคิดถึงมากเลยค่ะคิดถึงนะ คิดถึงพ่อไหมลูกคิดถึงไหม คิดถึงพ่อด้วยเหรอ อยากให้พ่อมารับกลับบ้านเลยดิใช่ไหมลูก อืม เนี่ยฮะก็ เป็นการใช้ชีวิตในป่าของแม่ สวัสดีครับสวัสดีครับผม ตอนนี้ตอนนี้นะครับเราได้เวลาที่จะไปรับไม้แป้นเรานะครับที่เราปลูกไว้ในป่านะครับก็ออกเดินทางกันนะครับค่อนข้างที่จะต้องขึ้นเขาหน่อยนะครับเดี๋ยวตอนเราไปรับไม้แป้นเนี่ยจะลงเขานะครับก็สบายหน่อยนะครับผม โอเคนะครับวันนี้อากาศก็แย่ๆเหมือนเดิมครับ ตกเย็นแล้วก็อากาศก็แย่เหมือนกันนะครับเพราะว่าหมอกควันเยอะนะเชียงใหม่นะครับผม ก็ เราอยู่ในป่าก็ก็ยังดีกว่าอยู่ในตัวเมืองเพราะว่าเราได้สูดบรรยากาศ กับธรรมชาตินะครับผม แล้วนี่มีหมอกควันรถอะไรด้วยอย่างเงี้ยนะครับ ก็แล้วเราไปรับไม้แป้นดีกว่านะครับผมถือว่าอากาศก็ ถือว่าใช้ได้นะครับดีอยู่นะครับผมไปกันเลยครับสวัสดีนะครับไปเลย ไปกันเลยนะครับ อ่ะนี่นะครับเส้นทางที่เราเดินนะครับ ไม้แป้นเราอยู่ข้างบนนู้นนะครับผมนี่นะครับ โอ้แถวนี้ก็จะมีหญ้า ต่ำๆนะครับผม ข้างเยอะอยู่นะครับนี่ นี่แฟนเราแล้วครับอยู่ข้างบนนู้นนะครับ เดี๋ยวจะรับกลับบ้านแล้วนะครับผม ไปกันเลยนะครับ นี่ครับจะมีดอกไม้นะครับสวยๆนะครับจากป่าธรรมชาตินะครับ สวนดอกไม้นะครับผม ไปกันเลยนะครับ เอ้านั่นไง โอ้โหนะครับรอเราแล้วนะครับแม่แป้นเรา แป้นจ๋า แป้น กลับบ้านหรือยัง กลับบ้านหรือยังคะ โอ้ได้ยินเสียงไม่ดังนะ โอเคนะครับเราไปหาแม่แป้นเราดีกว่านะครับดูครับ นี่ไง โอ้โหดูเขาเล่นนี่ครับ นี่มีความสุขนะอยู่ในป่าเล่นแบบฝุ่นนะครับ ไม่ต้องพูดถึงนะฝุ่นนะเล่นอย่างเดียวเลย นี่ครับแป้นจ๋ากลับบ้านหรือยัง กลับบ้านหรือยัง พอมารับแล้วนะ <laughs> โอเคนะครับดูครับหมอกควันเยอะมากเลยโอเคไปกันเลยนะครับ โอเคเดินทางกันไปหาแป้นดีกว่านะครับนี่ โอ้โหนะเส้นทางไม่ค่อยจะมีนะครับ ก็เดินกันแบบ โอ เคนี่ไง ว้าวสวัสดีจ้า สวัสดีจ้า สบายดีหรือเปล่าลูกฮะ กินอิ่มไหม กลับบ้านกันนะ กลับบ้านนะคะ โอ้นะคะโอ้โหนะกินเรียบเลยแถวนี้นะดูดิ เนี่ยธรรมชาตินะครับผมดูครับ โอ้โหนะ นี่มีต้นไม้ล้มด้วยนะครับต้นไม้แห้งนะครับผม <laughs> ไปหาแป้นหน่อย เดี๋ยวตรงไหนดิ เส้นทางเราเดินไม่มีอะไรนี่ตรงนี้ โอเคนะครับนี่นะฮะไม้แป้นเรานะครับผม สวัสดีจ้าสาวสวย สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ฮะกินอิ่มไหมคะวันนี้อิ่มไหม กลับบ้านกันเนาะ โอเคค่ะหยุดนั่งก่อนหยุดนั่งก่อน เดี๋ยวก่อนอย่าเข้ามาลูก นี่โอ้โหรีบรีบกลัวไม่ได้กลับบ้าน โอเคแป๊บนึงนะลูกแป๊บนึงนะแป๊บนึงค่ะ โอ้อะไรไว้บนหัวเนี่ยฮะ ดูดิโอ้ อ่ะอ้าปากนะครับรู้ว่าเราเอากล้วยมาแค่หวีเดียวนะครับเรามีกล้วยให้เขาหน่อย นะครับผมโอเคนะครับ อ่ะเดี๋ยวพ่อมีรางวัลให้นะคะ โอ้โหมาถอยก่อนถอยก่อนลูกเดี๋ยว ถอยดิแม่ อ่ะสวัสดีครับอะไรแล้วสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ ค่ะยัง อ่ะพ่อให้รางวัลนะ โอ้นะบนหน่อยนี่นะครับผมกอดหน่อยลูกกอดเดี๋ยวลง ลง อืมคิดถึงมากเลยค่ะคิดถึงนะ อืมคิดถึงพ่อไหมลูกคิดถึงไหม คิดถึงพ่อด้วยเหรอ อืมอยากให้พ่อมารับกลับบ้านนะดิใช่ไหมลูก อืม เนี่ยฮะก็ เป็นการใช้ชีวิตในป่าของแป้นกับเรานะครับ ซึ่งเมื่อก่อนนี่แป้นก็เป็นช้างเลี้ยงนี่แหละเลี้ยง ก็เข้าป่าบ้างไม่เข้าป่าบ้างนะควานควานเก่าเขาก็ ก็พาเข้าป่าอยู่เป็นบางครั้งอยู่นะครับ แต่อยู่กับเรานี่ไปบ่อยมากเลยเนาะแป้นเนาะ ไปป่าเข้าป่าบ่อยมากแล้วลูกเนาะ ใช่ไหม แป้นชอบใช่ไหมลูก ฮะแป้นชอบเหรอ โอ้อากาศร้อนนะ เดี๋ยวกลับบ้านนะลูกนะกลับบ้านกันนะ โอเคค่ะเดี๋ยวป้อนป้อนให้โอ้โหมีอ้อยนะสอง สองเล่มอ่าบนหน่อยบนหน่อยครับบนหน่อยสูงสูง บนเคี้ยวให้ดูหน่อยเร็ว เคี้ยวยังไงบน เคี้ยว โอ้โห มอมแมมมากเลยวันนี้ ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปอาบน้ำนะลูกนะ เดี๋ยวไปดื่มน้ำอาบน้ำกันนะคะคนสวย เดี๋ยวอาบน้ำก็สวยแล้วนะครับเนาะเนาะ อาบน้ำก็สวยแล้ว โอเค กินหมดแล้วนะ เอาหน่อย โอเคนะครับผมเดี๋ยวเราเดินทางกันกลับนะ รีบป้อนหน่อยให้หมดจะได้กลับบ้านกัน โอเคนะครับ โอเคหมดแล้วนะคุณสวยหมดแล้วนะคะ อ๋อมีอีกนิดนึงหมดแล้วนะบอเบ๋ไม่มีลูกไม่มีนะ เอาตรวจเหรอมาดูหน่อยตรวจดู นี่มีการตรวจสอบด้วยนะครับ ไม่มีค่ะหมดแล้วนะ หมดแล้วค่ะไม่มีหมดแล้วลูกไม่มีนะ ไปกลับบ้านนะ โอเคนะครับเราจะเดินทางกันกลับบ้านดีกว่านะครับ โอเคก่อนอื่นเราก็ไปแกะโซ่ดีกว่านะ กลับบ้านกันนะคะ พร้อมยัง ไปกันเลยนะครับไปกันเลย เอาเดินทางกันได้แล้วกลับบ้านกันเลยนะครับผมนี่นะครับก็ เดินทางกันกลับนะครับ กลับจากหลักนะครับที่ป่าก็จะไปกินเนี่ยกินน้ำนะดื่มน้ำที่ปางแล้วก็อาบน้ำกันอีกทีหนึ่งแป้นไปลูก ไป ไปค่ะไป โอ้โหนะ ไปเลยค่ะ กลับบ้านกัน ไปลูกไป เร็วโอ้ยังหากินอยู่เหรอ ไปก่อนเร็ว รู้ว่าจะได้กลับบ้านนี่ต้องรีบๆกินหญ้าที่อยู่ข้างทางก่อนนะครับผมเป็นเราบอกเดี๋ยวไม่ได้กิน โอเคนะครับไปกันเลย ไปแล้วเว้ยไป ฝั่งนี้ลูกไป เนี่ยบรรยากาศนะครับ โอ้โห ดูแป้นเรา ก็กิน ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ท้องก็ เต็มอยู่นะครับแค่ไปดื่มน้ำก็เต็มแล้วนะครับผม นี่นะครับ อ่ะอร่อยมากเลยเหรอลูกฮะ แป้นชอบเหรอ แป้นชอบเหรอคะอ๋อแป้นชอบเหรอคะ อ๋อชอบนะครับผมดูเขากินดิ ดูดิ ไปลูกไป เอาโซ่ก้อมกลับบ้านด้วยทิ้งตรงนี้ไม่ได้เดี๋ยวไปผูกที่หลัก ไปเร็ว ไปไปก่อนไป ไปกินหญ้า ที่ปาง หญ้าเรามีละไปเร็ว ไปแล้ว ออกเดินทางกันได้แล้ว นี่ ไป ไปลง ไปลงไปลงไป นี่ลงเขานะครับผม นู่นข้างล่างนั่นปางเราอยู่ข้างล่าง ไปแล้ว บ๊ายบาย เอฟ ซี หน่อยค่ะบ๊ายบายหน่อย บ๊ายบายค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยค่ะ อย่าลืมติดตามแป้นด้วยค่ะ ไปกลับบ้านกันลูกไปเร็ว โอเคนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับนี่การไปรับแม่แป้นเราก็การใช้ชีวิตในป่าก็จะประมาณนี้นะครับผม ก็ช้างก็มีความสุขนะครับควานก็มีความสุขนะครับ นี่นะครับได้กินหญ้าป่านะครับเดี๋ยวไปกินหญ้าปางบ้างนะครับผมสลับหมุนเวียนไปนะครับดูดูแป้นเราไปลูกไปเร็ว ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามกันเยอะๆนะครับ เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผม โอเคนะครับสวัสดีนะครับ